ของ Tutor Online ในเรื่องของ gerund เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ นั่นเป็นหลักสูตรโดยตรงของ gerund เลยนะคะ แล้วก็ infinitive infinitive เนี่ยนะคะ หน้าตามีอยู่ สอง อย่าง ก็คือ infinitive ที่มี to นำหน้า กับไม่มี to นำหน้านะคะซึ่งการใช้ infinitive นั้นเนี่ย เราสามารถนำ infinitive มาเป็นคำนามได้ To swim is good for you อ้าว แล้วมันต่างกับ swimming ยังไง มันต่างตรงที่ว่า swimming เป็นคำพูดทั่วไป การว่ายน้ำดีต่อสุขภาพของมนุษย์เรา แต่ถ้า to swim ใช้ในกรณีของคุณคนเดียว To swim is good for you การว่ายน้ำดีสำหรับคุณ การสูบบุหรี่ในห้องไม่ดีนะ การเถียงครูไม่ดีนะน่ะ ถ้าเป็นกรณีเฉพาะเราจะใช้ to infinitive ส่วน infinitive without to มันมีข้อยกเว้นค่ะ infinitive without to ก็คือว่าถ้า verb แท้ข้างหน้ามันจะมีกลุ่มหนึ่ง hear see feel let make watch observe notice smell อ้อเยอะเหลือเกินนะคะ ซึ่งอยากจะให้ไปดูในเว็บไซต์จะดีกว่านะคะ เพราะรายละเอียดมันเยอะมากๆ ไม่สามารถที่จะมานั่งอธิบาย ห้า นาทีให้ได้นะคะ ถ้าอธิบายได้ก็คือน้องๆจะได้ความงงกลับบ้านนะคะ จะเหมือนว่าอะไรเนี่ยเออรู้แต่รู้ไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแนะนำว่าให้ไป search ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ติวเตอร์ออนไลน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วถ้าเรียนแล้วมีคำถามที่สงสัยนะคะ ระหว่างสัปดาห์ค่ะเราเจอกันในเว็บไซต์นะคะ โดยการคลิกเข้าไปในคำถาม